ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะครับอยู่กับผมนนท์นะครับโอ้โหหายหน้าหายตากันไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับก็พอดีเหตุการณ์บ้านเมืองมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะฮะ <laughs> ไปม็อบบ่อยครับแล้วก็ไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลยนะครับก็วันนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับขอเพลงใหม่ของรัชโยมานะครับ ชื่อเพลงว่าอย่างเธอนะครับเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของรัชโยเลยนะครับก็วันนี้มีเวลาถ่ายก็เลยถ่าย reaction ซะหน่อยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องหายคิดถึงกันนะฮะ <laughs> ไม่รู้มีใครคิดถึงหรือเปล่านะโอเคนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันเลยนะเพื่อนก่อนไปชมนะฮะฝากกดไลค์และกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมจะพยายามลงคลิปให้มันได้บ่อยที่สุดนะฮะ ช่วงนี้มันไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วไปเข้า reaction เลยครับ ผมเป็นแบบว่า MV แบบย้อนอดีตเลยนะ
นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ
เฮ้ยดี
จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ เย่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่ายังไม่ลืมแฟนเก่าเคยทำบาปกรรมค่อนข้างรุนแรงเลยไม่กล้ามาแทนด้วยแฟนใหม่แต่วันนี้คงเปลี่ยนด้วยคนคนนี้เงินทองทั้งหมดนับรวมถึงเหนียวไปให้หมดนะรวมถึงพี่อีนางเอ๋ยสนใจเป็นลูกสะใภ้แม่บอกง่ายๆเลยแค่ให้เวลาไอ้ลืมแฟนเก่าแค่รอนานๆมันอาบันชอนหัวใจ
โอเคเลย นี่ <laughs>
อีกไม่นานเท่าไหร่พี่พร้อมจะเป็นรั้วคนนะขอบนบานเธออย่าเพิ่งใส่หัวไปและตะกี้แบบจันอะไรพี่เองอย่าใส่หัวนมเย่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 
ใส่หัวนม
เธออย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนเพียงเธอคนเดียวที่มันไกลๆก็เพียงเวลามันคงไม่สาย
เฮ้ยรัชโยลุคนี้ดูดีมากเลยอ่ะ
โอ้ baby นาฬิกายังคงหมุนเวียนตามกาลอีกไม่นานความรักมันคงนัดเจอ
<laughs>
เธอไม่ต้องมีชื่อจริงที่เป็นสามพยางค์เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามพี่เอิญน่ะพร้อมรักเธอมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ
คืออะไรฟันไม่ดำแบบนั้นคือไม่เท่เหรอ
นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ แม่สาวพยาบาลจ๋าผมมีอะไรจะบอกพอดีมีเรื่องปรึกษาแต่ว่าปัญหาดันจูบกับกอดจะบอกจะน้องจะพ้องหรือพี่ยังไงก็ปีมันโดยตลอดแต่พอได้เห็นแม่เธอคนนี้สาวๆคิดที่ผมเทกระสอบไม่ได้เอามาแทนแฟนเก่าเธออะคือแฟนฉันได้ยินเสียงเธอแล้วใจกระเส่าเหมือนมีดมันเข้ามาแทงหลังเวลาที่กล้องแพนหันอารมณ์เหมือนแสดงหนังมีฉากที่ครึ่งที่ดึงตรงเป้าตอนเธอคุกเข่าแม่งโคตรมีแรงหามยกให้เธอทั้งใจจะเอาอะไรก็บอกมาดีดีเธออยากคิดถึงใครแต่ฉันจะไรบอกเลยไม่ปราณีทำได้หมดทำได้หมดทำได้หมดความหมายเจอย่าได้รถอย่าได้รถอย่าได้รถก็บายเวลามองเธอโลกสดใสมันภาพสีอยากจ้องตาคนเดียวให้พวกที่อยู่ข้างๆหนีอยากจะเป็นผิวหนังที่อยู่ด้วยกันข้างๆฝีและอยากเอาหน้าไปเคียงแนบและอยู่แอบๆข้างๆ
โอ้ <laughs> ไปทำฟันไปทำฟัน อืม <laughs> เฮ้ยขอฟังท่อนเมื่อกี้ใหม่ชอบอ่ะ
เวลามองเธอโลกสดใสมันภาพสีอยากจ้องตาคนเดียวให้พวกที่อยู่ข้างๆหนีอยากจะเป็นผิวหนังที่อยู่ด้วยกันข้างๆฝีและอยากเอาหน้าไปเคียงแนบและอยู่แอบๆข้างๆ เธออย่าเพิ่งเดินหนีไปไหนเพียงเธอคนเดียวที่มันไกลๆก็เพียงเวลามันคงไม่สาย
<laughs> โฟโคตรดีเลย
Oh baby นาฬิกายังคงหมุนเวียนตามกาลอีกไม่นานความรักมันคงนัดเจอเธอไม่ต้องมีชื่อจริงที่เป็นสามพยางค์เพราะไม่ว่ายังไงก็ตามเพียงระดับพร้อมรักเธอมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ
<laughs>
จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ
อ๋อ คือแอบชอบอยู่แล้ว
เย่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 
<laughs>
มองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ จะมีบ้างไหมสักคนที่ดีต่อหัวใจ
นางเอกหน้าหวานมากเลย
นั่งมองท้องฟ้าโหยหาคนอย่างเธอ แค่ใครสักคนดูแลซ่อมแซมแผลหัวใจ เย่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 
รัชโยหล่ออะหล่อขึ้นเยอะเลยอะ จบไปแล้วนะครับกับเพลงอย่างเธอนะครับรัชโย หล่อมาก <laughs> อุ้ยโคตรหล่อเลยทำผมทรงนี้หล่อมากรัชโยโอ้โห MV นะครับ MV เพลงนี้เป็นย้อนยุคนะครับสมัยแบบเก่าๆเลยแล้วก็เป็นการจีบกันนะครับของรัชโยกับนางเอกนะฮะก็คือรัชโยแบบทำทุกอย่างเพื่อให้นางเอกชอบเปลี่ยนตัวเองไปทำฟันไปใส่หมวกไปแต่งตัวใส่แว่นอะไรสรุปก็นางเอกไม่ได้ชอบที่รัชโยเป็นแบบนั้นนะแต่ชอบที่รัชโยเป็นตัวของตัวเองนะก็คือ เขาเฉลยตอนจบว่านางเอกแอบปลื้มรัชโยอยู่แล้วแค่ไม่แสดงออกเฉยๆMV น่ารักดีครับแล้วก็ผมชอบ feel เพลงอะ feel เพลงแบบเนี้ยคือมันฟังเพลินดีแล้วเพลินมากๆเลยนะฮะแล้วเพลงนี้เป็นเมโลดี้เยอะด้วยนะครับรัชโยแบบว่าโอ้โหใส่เมโลดี้จัดเต็มเหมือนกันนะคะมันจะมีอยู่ท่อนหนึ่งนะครับที่มันทะลึ่งทะลึ่งน่ะเวลามองเธอโลกสดใสเหมือนภาพสีอยากจ้องตาคนเดียวให้พวกที่อยู่ข้างๆหนีอยากจะเป็นผิวหนังด้วยกันข้างๆฝีและอยากจะเอาหน้าไปเคียงแนบแอบข้างๆ <laughs> ออกเสียงไม่ได้แล้วคำนี้นะ สังเกตไหมครับจะเป็นลงท้ายด้วยสระอีตลอดเลยนะครับเป็นโฟที่ดีมากอ่ะเรียงมาดีมากเลยอ่ะมันคำมันคล้องจองกันมากเลยอ่ะเพราะมากนะเพลงนี้เพราะมากๆเลยอ่ะและ MV ก็น่ารักนะครับผมว่าทำออกมาได้น่ารักแล้วมันลงตัวแล้วฟังแล้วมันมันเป็นกลมกล่อมดีนะเพลงนี้นะครับจริงๆอ่ะผมไม่ได้ชอบนางเอกนะผมชอบเพื่อนนางเอกจะมีตอนนึงอ่ะที่ไปเดินด้วยกันอ่ะจะมีเพื่อนนางเอกอ่ะผมชอบเพื่อนนางเอกนะเดี๋ยวเปิดให้ดูเพื่อนนางเอกคนไหนเนี่ยคนนี้เพื่อนนางเอกที่ผมชอบโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพลงใหม่ของรัชโยนะเพลงอย่างเธอนะครับถ้าใครชอบก็ไปฟังกันได้เยอะๆเลยนะครับผมโอเควันนี้นะครับผมนนท์ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย